สวัสดีครับ ผมนายสาปูวัน สาและนะครับ รหัสนักศึกษานะครับ 624N46130 นะครับ ครับ วันนี้นะครับจะมาพูดแนวคิดและทฤษฎีในการส่งเสริมพัฒนาการของเด็กนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาทราบความหมายและหลักความสำคัญในการเจริญเติบโตและพัฒนาการของเด็กกันก่อนนะครับ ครับ การเจริญเติบโตนะครับ หมายถึงการเพิ่มจำนวนหรือขนาดของเซลล์นะครับ หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างร่างกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างภายนอกนะครับ แล้วก็อวัยวะภายในร่างกายนะครับ รวมไปถึงสมองไปด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ พัฒนาการนะครับ หมายถึงความสามารถและก็ประสิทธิภาพในการทำงานของอวัยวะนั้นๆ ตามหน้าที่นะครับ ต่อไปนะครับ หลักการเจริญเติบโตและพัฒนาการของเด็กนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ 1 นะครับ เป็นกระบวนการอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่มีการย้อนกลับนะครับ 2 นะครับ เป็นกระบวนการตามขั้นตอนนะครับ โดยจะไม่ข้ามขั้นนะครับ 3 นะครับ เป็นการพัฒนาการเฉพาะลักษณะนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นพัฒนาการที่มี 2 ทิศทางนะครับ โดยจะเริ่มต้นจากศีรษะไปจนถึงเท้านะครับ แล้วก็ส่วนกลางไปจนถึงแขนขาของร่างกายนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นพัฒนาการที่เริ่มจากง่ายนะครับ ไปจนขั้นยากนะครับ แล้วก็โดยการเจริญเติบโตของคนนะครับ ของเด็กนะครับ โดยของเด็กนะครับ จะมีความแตกต่างกันออกไปครับ ไปนะครับ เป็นปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของเด็กนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ พันธุกรรมนะครับ แล้วก็สภาวะแวดล้อมนะครับ แล้วก็ฮอร์โมนนะครับ พันธุกรรมนะครับ เด็กที่จะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่นะครับ โดยจะมีรูปร่างเล็กหรือใหญ่นะครับ ก็ต้องตามพันธุ์ของตัวเองนะครับ ต่อไปนะครับ สภาวะแวดล้อมนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ โภชนาการ โรคต่างๆ แล้วก็ภาวะจิตใจนะครับ ภาวะจิตอารมณ์นะครับ ครับ โภชนาการนะครับ ก็มีความสำคัญต่อเด็กเป็นอย่างยิ่งนะครับ หากเด็กขาดสารอาหารก็อาจจะมีผลต่อการเจริญเติบโตที่ล่าช้านะครับ ต่อไปนะครับ โรคต่างๆนะครับ หากเด็กมีการเกิดโรคนะครับ ก็จะต้องใช้เวลาในการรักษานะครับ ซึ่งมันก็จะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของเด็กไปด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ ภาวะจิตอารมณ์นะครับ หากเด็กมีจิตอารมณ์ที่ไม่ดี มีความซึมเศร้า มีความว้าเหว่ ไม่ได้รับความอบอุ่นนะครับ มันก็จะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของเด็กไปด้วยนะครับ 3 นะครับ ฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมนนะครับ ก็จะมีการเจริญเติบโตตามลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ 1 นะครับ โกรทฮอร์โมนนะครับ ก็จะช่วยในการส่งเสริมการเจริญเติบโตของกระดูกและกล้ามเนื้อนะครับ 2 นะครับ ไทรอยด์ฮอร์โมนนะครับ หากเด็กขาดฮอร์โมนนี้นะครับ ก็จะทำให้เด็ก มีการเจริญเติบโตที่หยุดชะงักนะครับ 3นะครับอินซูลินนะครับก็จะเป็นการกระตุ้นการเจริญเติบโตของเด็กทารกที่อยู่ในครรภ์นะครับ4นะครับคอร์ติคอยด์นะครับเป็นฮอร์โมนที่ยับยั้งการเจริญเติบโตนะครับ5นะครับคอร์ติซอลนะครับหากมีมากเกินไปนะครับก็จะทำให้มีการเจริญเติบโตมีการยับยั้งการเจริญเติบโตของกระดูกนะครับต่อไปนะครับ6นะครับเทสโทสเตอโรนนะครับจะกระตุ้นในการเจริญเติบโตของโกรทฮอร์โมนในเพศชายนะครับ7นะครับเอสโตรเจนนะครับทำให้มีการเจริญ ลักษณะของเพศที่2ในเพศหญิงนะครับต่อไปนะครับ8นะครับแอนโดรเจนนะครับทำให้มีการเจริญของ ลักษณะเพศที่2ในเพศชายนะครับปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อพัฒนาการนะครับ1นะครับ ปัจจัยทางด้านพันธุกรรมนะครับ พันธุกรรมในที่นี้นะครับหมายถึง การถ่ายทอดลักษณะต่างๆผ่านบิดามารดานะครับที่ผ่านมาจากโครโมโซมนะครับยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นครอบครัวนี้นะครับมีบิดามารดาเก่งในเรื่องของคำนวณคิดเลขนะครับก็จะทำให้ส่งผลให้บุตรของเขาเก่งในเรื่องของคำนวณคิดเลขเช่นเดียวกันได้นะครับ2นะครับปัจจัยทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับสิ่งแวดล้อมในที่นี้นะครับก็คือสภาวะที่อยู่รอบตัวนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ1นะครับสิ่งแวดล้อมในขณะที่ มารดาตั้งครรภ์นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับว่า ในขณะที่มารดาตั้งครรภ์นะครับมารดาได้รับสารอาหารที่เพียงพอหรือไม่ ยาหรือสารเคมีที่มารดาได้รับนะครับ หากมารดาได้รับยาหรือสารเคมีอันตรายนะครับก็จะส่งผลให้ เด็กที่อยู่ในครรภ์ก็เกิดความอันตรายไปด้วยนะครับแล้วก็ อารมณ์ของมารดานะครับอารมณ์ของมารดานะครับจะทำให้ เด็กที่อยู่ในครรภ์นะครับเป็นอาจจะทำ มีส่งผลต่อการไหลเวียนเลือดของรกได้นะครับแล้วก็ โรคต่างๆนะครับถ้ามารดามีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับก็จะทำให้ เด็กที่อยู่ในครรภ์ติดเชื้อไปด้วยนะครับต่อไปนะครับสิ่งแวดล้อมภายหลังนะครับจะมีอิทธิพลต่อพัฒนาการทางด้านร่างกายสติปัญญาและก็สังคมนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ1นะครับเด็กนะครับได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนหรือไม่นะครับหากเด็กขาดสารอาหารนะครับก็จะทำให้เด็ก มีพัฒนาการที่ช้านะครับ2นะครับ การเจ็บป่วยเรื้อรังนะครับหากเด็กเกิดการเจ็บป่วยนะครับก็จะทำให้เด็กมีพัฒนาการที่ช้ากว่าเด็กปกตินั่นเองนะครับ3นะครับ ในการเลี้ยงดูนะครับหากเด็กมีการเลี้ยงดูที่ดีอบอุ่นนะครับก็จะทำให้เด็กมี พัฒนาการที่ดีในระยะต่อๆไปนะครับ แต่ถ้าอยู่ในการเลี้ยงดูที่ไม่ดีขาดความอบอุ่นอะไรแบบนี้นะครับ ก็ทำให้เด็กมีพัฒนาการช้ากว่าเด็กปกติได้เช่นกัน ปัจจัยที่มีผลต่อการยับยั้งการเจริญเติบโตและพัฒนาการนะครับ 1นะครับความเครียดนานๆเกิดจากทุกสาเหตุนะครับ ก็อย่างเช่น พ่อแม่เลี้ยงลูกเข้มงวดเกินไปนะครับ การที่ว่าด่าลูกเกินไปนะครับทำให้เกิดความวิตกกังวลนะครับ แล้วก็บังคับให้ไปเรียนให้ไปทำงานนะครับ2นะครับการที่สมองได้รับการกระทบกระเทือนจากการอุบัติเหตุนะครับ อย่างเช่น โดนจากการเล่นนะครับ3นะครับได้รับสารพิษนะครับ อย่างเช่นสารตะกั่วสารปรอทนะครับ4นะครับได้รับการใช้สื่อหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่เหมาะสมกับลูกนะครับ โดยเฉพาะที่ทารกที่มีอายุต่ำกว่า 3 ปีนะครับ ไม่ควรใช้สื่อในการเลี้ยงนะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูนักทฤษฎีทั้ง 5 ท่านกันเลยนะครับ1นะครับทฤษฎีจิตวิเคราะห์ของฟรอยด์นะครับ ฟรอยด์นะครับมีความเชื่อว่า 5 ปีแรกของชีวิตนะครับมีความสำคัญในการพัฒนามากนะครับ เป็นระยะวิกฤตในการพัฒนาของชีวิตนะครับ ซึ่งฟรอยด์นะครับจะแบ่งออกเป็น 5 ขั้นนะครับ ดังนี้นะครับ1นะครับขั้นปากนะครับ oral stage นะครับอยู่ที่อายุ0ถึง1ปีนะครับ เด็กวัยนี้นะครับจะมีความพึงพอใจในทางปากนะครับ ที่เกิดจากการดูดนิ้วมือตนเอง ดูดนิ้ว ดูดนมมารดาหรือนมขวดนะครับ2นะครับขั้นทวารหนักนะครับหรือ anal stage นะครับ เด็กในวัยนี้นะครับมีความพึงพอใจในการอุจจาระทางทวารหนักนะครับ3นะครับขั้นอวัยวะเพศนะครับ phallic stage นะครับอยู่ที่อายุ 3-6 ปีนะครับ เด็กวัยนี้นะครับจะมีความพึงพอใจในอวัยวะเพศนะครับ โดยจะจับลูบคลำอวัยวะเพศของตนเองนะครับ4นะครับขั้นแฝงนะครับ latency stage นะครับอยู่ที่ระหว่าง 6-12 ปีนะครับ เด็กวัยนี้นะครับจะมีความเก็บกดความต้องการนะครับ เก็บกดความต้องการทางเพศนะครับ ที่จะทำให้สงบลงนะครับ แล้วก็ระยะขั้นที่ 5 นะครับ ขั้นสุดท้ายนะครับ ขั้นสนใจเพศตรงกันข้ามนะครับ หรือ genital stage ครับอยู่ที่อายุอยู่ที่ 12ถึง18 ปีนะครับ เด็กวัยนี้นะครับจะเริ่มที่จะมองเพศตรงกันข้ามแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะมีความต้องการทางเพศสูงขึ้นนะครับ ทฤษฎีพัฒนาการทางจิตสังคมของเอริกสันนะครับ โดยเอริกสันเชื่อว่านะครับจิตใจของบุคคลเรานะครับ โดยจะต้องพัฒนาการเป็นระยะระยะนะครับ โดยจะแบ่งออกเป็น 5 ขั้นนะครับ1นะครับ วัยทารกนะครับ infant นะครับ อยู่ที่ 0 ถึง 1 ปีนะครับ ขั้นนี้นะครับเป็นขั้นที่สร้างความรู้สึกเชื่อถือไว้ใจนะครับ และรู้สึกเชื่อถือไม่ไว้วางใจนะครับ โดยขั้นนี้นะครับเป็นขั้นแรกของชีวิตนะครับ จะต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ โดยไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดูนะครับ แล้วก็การกิน การส่งเสริมต่างๆ อะไรนี้นะครับ ต่อไปนะครับ 2 นะครับ วัยเตาะแตะหรือวัยเด็กเล็กนะครับ toddler นะครับ อยู่ที่ 1-3 ปีนะครับ ขั้นนี้นะครับจะเป็นขั้นที่สร้างความรู้สึกเป็นอิสระนะครับ แล้วก็รู้สึกละอายนะครับ เมื่อรู้สึกสงสัยไม่แน่นอน 3 นะครับ วัยก่อนเรียนนะครับ preschool นะครับ อายุอยู่ที่ 3-6 ปีนะครับ ครับ ขั้นนี้นะครับจะเป็นขั้นที่สร้างความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็สร้างความรู้สึกผิดนะครับ ต่อไปนะครับ 4 นะครับ วัยเรียนนะครับ school age ครับอายุอยู่ที่ 6-12 ปีนะครับ เป็นขั้นที่สร้างความรู้สึกขยันหมั่นเพียรนะครับ แล้วก็ความรู้สึกด้อยนะครับ สุดท้ายนะครับ 5 นะครับ วัยรุ่นนะครับ adolescent นะครับ อายุอยู่ที่ 12-18 ปีนะครับ เด็กวัยขั้นนี้นะครับจะเป็นขั้นที่รู้สึกจะต้องทำความเข้าใจกับตนเองนะครับ แล้วก็รู้สึกสับสนไม่เข้าใจบทบาทของตนเองนะครับ ต่อไปนะครับ ทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญาของเพียเจนะครับ โดยเพียเจจะแบ่งออกเป็น 4 ขั้นนะครับ ขั้นที่ 1 นะครับ การประสาทสัมผัสและการเคลื่อนไหวนะครับ โดยอาจจะแบ่งอายุตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึง 2 ปีนะครับ ขั้นที่ 2 นะครับจะเป็นขั้นเตรียมตัวการคิดโดยไม่มีเหตุผลนะครับโดยอายุอยู่ที่ 2-7 ปีนะครับ โดยจะแบ่งออกเป็น 2 ระยะนะครับ ระยะแรกนะครับเป็นระยะคิดก่อนรวบยอดนะครับ จะแบ่งอายุอยู่ที่ 2-4 ปีนะครับ ระยะที่ 2 นะครับจะเป็นระยะคิดได้อย่างไม่รู้เหตุผลนะครับ อายุอยู่ที่ 4-7 ปีนะครับ และต่อไปนะครับ ขั้นที่ 3 นะครับจะเป็นการปฏิบัติการแบบรูปธรรมนะครับ อายุอยู่ที่ 7-11 ปีนะครับ สุดท้ายนะครับ ขั้นที่ 4 นะครับจะเป็นการปฏิบัติการคิดแบบนามธรรมครับ อายุอยู่ที่ 11-15 ปี ทฤษฎีพัฒนาการทางวัฒนธรรมเชิงสังคมของไวกอตสกี้นะครับ โดยจะสร้างกระบวนการจำที่ตนเองได้รับรู้เอาไว้นะครับ โดยผ่านสัญลักษณ์หรือเครื่องหมายที่ตกลงกันนะครับ ที่ถูกถ่ายทอดทางวัฒนธรรมนะครับ อย่างเช่นภาษาท่าทางกริยา สัญลักษณ์เป็นต้นนะครับ เป็นสื่อกลางนะครับ สุดท้ายนะครับทฤษฎีพัฒนาการของจริยธรรมของโคเบิร์กนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ระดับนะครับ ระดับที่ 1 ครับ ระดับเริ่มมีจริยธรรมนะครับ ก็จะพบในช่วงอายุตั้งแต่ 2-10 ปีนะครับ ก็เด็กวัยนี้นะครับจะรู้สึกแยกแยะได้นะครับ ว่าอันไหนพฤติกรรมดี อันไหนพฤติกรรมไม่ดีนะครับ แล้วก็จะคำนึงถึง คำนึงถึงผลตามของอันไหนรางวัลและก็อันไหนคือการถูกลงโทษนะครับ ต่อไปนะครับระดับที่2นะครับเป็นระดับจริยธรรมอย่างมีกฎเกณฑ์นะครับ ก็คือจะพบในอายุตั้งแต่ 10 ปีถึง 16 ปีนะครับครับช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่ ผู้ปกครองนะครับมีการคาดหวังกับเด็ก มากนะครับ ครับระดับสุดท้ายนะครับระดับที่3นะครับเป็นระดับจริยธรรมอย่างมีจิตวิญญาณนะครับ ก็จะพบในอายุตั้งแต่16 ปีขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีการ พัฒนาการและก็การตัดสินใจแบบจริยธรรมนะครับ แล้วก็การให้คุณค่า ของสิ่งต่างๆ อย่างเป็นระบบนะครับ บทนี้นะครับผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ